กับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจไม่ให้ถดถอยไปจากรอบที่แล้วนะคะ ซึ่งก็เป็นความยากลำบากเหลือเกิน เราจะกลับไปทบทวนค่ะว่าการระบาดในรอบแรกนั้นส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจอย่างไรบ้าง และสถานการณ์ณตอนนี้เป็นอย่างไร มีอะไรที่ต้องเป็นโจทย์ใหญ่ของการรับมือทั้งสองเรื่องนี้ค่ะ
การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ลุกลามไปอย่างรวดเร็วในช่วงเดือนมีนาคม พบผู้ติดเชื้อภายในประเทศกว่าวันละ หนึ่งร้อย คน นำไปสู่มาตรการล็อกดาวน์เพื่อคุมโรค นี่คือยาแรงที่ถูกใช้คุมการระบาด รัฐบาลออกนโยบายอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ คุมเข้มกิจกรรมและกิจการเสี่ยง พร้อมกักตัวคนไทยและต่างชาติที่เดินทางมาจากต่างประเทศ สิบสี่ วัน จนผู้ติดเชื้อในประเทศกลายเป็นศูนย์ในช่วงเดือนพฤษภาคมแต่นั่นกลับกลายเป็นแผลเป็นในภาคเศรษฐกิจ มิถุนายนมาตรการเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน ถูกงัดขึ้นมาใช้หลังมีคนตกงานกระทันหันจากมาตรการล็อกดาวน์ แต่ก็เกิดเสียงวิจารณ์ถึงความไม่ทั่วถึง ขณะเดียวกันรัฐบาลตัดสินใจกู้เงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทเพื่อแก้วิกฤตผ่านมาแล้วเกือบปี หลายเมืองที่เป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยวต่างชาติยังเงียบเหงา ผู้ประกอบการทยอยปิดกิจการ แม้ช่วงเดือนกรกฎาคม รัฐบาลจะผ่อนปลนการดำเนินธุรกิจ แต่สัญญาณของการฟื้นตัวยังไม่กลับมา ภาคบริการมีแรงงานมากที่สุดถึง สิบเก้า ล้านคน เพียงไตรมาสสองของปีนี้ก็ตกงานแล้วกว่า สามแสน คน และอีกไม่น้อยเสี่ยงจะตกงาน ไม่ต่างจากแรงงานในอุตสาหกรรมยานยนต์หลายคนตัดสินใจกลับบ้านคืนสู่ภาคเกษตร ตัวเลขการว่างงานไตรมาสสองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่น คน และผู้ที่มีงานประจำแต่ไม่ได้ทำงาน เสี่ยงตกงานอีกถึง สองล้านห้าแสน คน เมื่อรวมกับผู้ว่างงานจริงจะอยู่ที่ สามล้านสองแสน คน ซึ่งอยู่ในข่ายจะว่างงานสิ้นปีนี้หรือต้นปีหน้า คิดเป็น แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของกำลังแรงงานทั้งหมด สามสิบเจ็ด ล้านคนสูงกว่าช่วงวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ
ตกงานมากกว่ามากกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าตกต้มยำกุ้งเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์เฉพาะภายใน แต่เหตุการณ์เที่ยวนี้ ไอ้ตลาดภายนอกเรายังไม่ฟื้นเลยหมายว่าตลาดส่งออกนะแล้วก็นักท่องเที่ยวสองตัวที่เป็นไม้ค้ำยันที่สำคัญของภาคเศรษฐกิจเราเนี่ยใช่ไหมฮะ อย่างมากที่เราผ่อนคลายในปีนี้ก็อาจจะได้จำนวนนักท่องเที่ยวกลับมาสักจำนวนหนึ่ง นะฮะอาจจะแค่สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดที่เคยมีสามสิบเก้าล้านคนรวมทั้งคนไทยด้วยเนี่ยนะฮะ ซึ่งมันมันก็ยังไม่สามารถจะจะทำให้ดึงให้เศรษฐกิจขึ้นมาได้
แม้ทุกฝ่ายจะคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเวลาที่ไทยจะได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า ล็อตแรกประมาณกลางปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ แต่ขณะนี้เรากลับเผชิญกับการระบาดรอบใหม่ หากตัวเลขผู้ว่างงานสูงขึ้นอีก เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เชื่อว่าจะกระทบทั้งกำลังซื้อและปัญหาหนี้ครัวเรือน ที่ปัจจุบันอยู่ที่ แปดสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี
ผมว่าปีหน้าเนี่ยเราเอาเรื่องของ การแก้ปัญหา เรื่องของการระบาด แก้ปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยให้มันไปได้ดีขึ้นเนี่ย คนเสี่ยงจนก็อาจจะ เปลี่ยนถูก transform มาเป็นคนไม่เสี่ยงจนก็ได้นะ อ่าถ้าเรามีมาตรการที่มันถูกต้องตรงประเด็นลงไปนะครับ
หากการระบาดรอบใหม่นำไปสู่การหดตัวทางเศรษฐกิจในไตรมาสแรกของปีหน้า แทนที่จะฟื้นตัว สถาบันการเงินหลายแห่งประเมินว่าไทยจะเข้าสู่ภาวะ Double Deep Recession หรือเศรษฐกิจถดถอยซ้ำซ้อน นี่จึงเป็นโจทย์ท้าทายทั้งภารกิจด้านการเงินการคลัง การแก้ปัญหาความยากจน และการลดความเหลื่อมล้ำ
ตกงานกันไปแล้ว สาม ล้านคน เสี่ยงว่าจะตกงานเพิ่มขึ้น แปด ล้านกว่าคน หรืออาจจะถึง สิบ ล้านคนในปีหน้า นี่ยังไม่ได้นับรวมถึงเรื่องของการระบาดรอบใหม่ หรือว่าแนวโน้มของการระบาดของโรคระบาดอื่นๆ ที่อาจจะตามมาอีกในอนาคตอันใกล้นะคะ นี่ไม่ใช่การขู่ค่ะคุณผู้ชมคะ แต่ว่าเป็นเรื่องของสถานการณ์ที่อาจจะต้องทำความเข้าใจแล้วก็มีข้อมูลค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการระบาดใหม่ แต่ว่าเราก็คงจะยอมรับการเจ็บตัวกันไปกว่านี้ไม่ได้ โดยเฉพาะเมื่อกระทบมาถึงเรื่องของปัญหาปากท้อง แล้วก็กลุ่มคนเปราะบางที่สำคัญนะคะ เรื่อง